ตำรวจภูธรจังหวัดน่านได้ทำการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดประจำเดือนธันวาคม 2564 มีผลการจับกุมทั้งสิ้น 259 คดี ผู้ต้องหา 251 คน ของกลางยาบ้า 17,629 เม็ด กัญชา 461 กรัม อำเภอที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด 4 อันดับแรกคือ อำเภอเมืองน่าน อำเภอเวียงสา อำเภอปัว และอำเภอท่าวังผา ผลการปราบปรามยาเสพติดในรอบ 3 เดือนห่วงระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 มีผลการจับกุมทั้งสิ้น 955 คดี ผู้ต้องหา 884 คน ของกลางยาบ้า 42,923 เม็ด ไอซ์ 7.09 กรัม กัญชา 26,721.12 กรัม และมอร์ฟีน 104 กรัม การสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงยาเสพติดณด่านตรวจจุดตรวจ มีผลการจับกุมทั้งสิ้น 57 คดี ผู้ต้องหา 57 คน ของกลางยาบ้า 364 เม็ด ขยายผลเครือข่ายยาเสพติด หรือตรวจสอบทรัพย์สินคดียาเสพติดได้ไม่น้อยกว่า50% ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 จับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญ 108 ราย ดำเนินการขยายผลเครือข่ายยาเสพติด 73 คดี ดำเนินการตรวจยึดทรัพย์สิน 9 ราย มูลค่าทรัพย์สินทั้งสิ้น 1,350,350 บาท ดำเนินการกับผู้ต้องหาข้อหาสมคบสนับสนุนจำนวน 10 คดี คิดเป็นร้อยละ 85.19 ตำรวจภูธรจังหวัดน่านขอจบการนำเสนอ ขอขอบคุณครับ